ท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมในรายการถกธรรมกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณแหมท่านผู้ชมครับผมเนี่ยจบปริญญาโททางด้านวัฒนธรรมเดี๋ยวขอคุยซะหน่อยนะสำหรับไอ้เรื่องความเชื่อต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของณรูทองณอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งเรื่องของปีชงนะครับจริงๆเลยนะฮะท่านผู้ชมครับแหมจะคุยกันยาวเดี๋ยวฮะมานั่งสนทนากับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณกันดีกว่าครับท่านผู้ชมสวัสดีครับฮะครับ
เจริญพร
หลวงพ่อครับจริงๆแล้วเนี่ยพูดถึงในเรื่องของโหตอนนี้นี่มีอะไรที่มันอุตริมากมายจริงๆ
มันอุตริด้วยวิถานด้วย
ครับหลวงพ่อฮะ
แม่ไอ้เป่าก้นจูบก้นเนี่ย ดูวันนั้นแล้วมันโอ้แต่ว่าเห็นว่าประกาศตัวเลิกแล้ว
เลิก
พิธีกรรมนี้ไม่เอาแล้ว
ไม่เอา
โดนคนด่าคนว่า
โอ้โหครับหลวงพ่อครับ
โอ้
จริงๆนะฮะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคือในพิธีกรรมเนี่ยคือประชาคนไทยเนี่ยก็อยู่ในพิธีกรรมนี่แหละฮะติดอยู่ในพิธีกรรมเนี่ยครับหลวงพ่อครับนะฮะโดยแต่ว่าทีนี้เนี่ย
เดี๋ยวนี้มันมาพิธีรีตอง
ครับ
มันเพิ่มขึ้นมาแล้ว
<laughs>
โอ้มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อนะ
ครับหลวงพ่อฮะ
ว่ามันจะมาถึงทำพิธีแบบนี้กันขึ้นมาได้
อย่างนี้ครับหลวงพ่อ
เมื่อก่อนมันก็เจิมหน้าผาก เจิม หน้าทองอะไรกันหน้าผาก
ครับครับหลวงพ่อ
ไม่มีหรอกไอ้ที่ไปเจิมตรงนั้นน่ะ
โอ้ย
ไม่มี
<laughs> จริงๆอะหน้าทองนะหลวงพ่อ
แล้วบางที่นะก็บอก เจิมมีข่าวว่า เจิมต้องร่วมเพศด้วย
มีครับหลวงพ่อฮะ
แต่ผู้หญิง
มีฮะ
ธรรมดาสมัยก่อนนะ
อ่าฮะ
มันก็มีนะ
ครับ
อาตมาเคยเห็น เขาเล่าว่าผู้หญิงเนี่ยสักจิ้งจก
อืม
สักตักแก
อืม
วางขาเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
ว่าถ้าผู้ชาย มาสัมผัสแล้วรับรอง ติดใจจะต้องมาทุก เดือนทุกวันทุกปีอะไรแบบ
ขนาดนั้นเลยเหรอหลวงพ่อ
นั่นแหละแต่นี้ ถ้าเป็นผู้ชายไปทำหรือผู้หญิง ที่ไม่ใช่โสเภณี ก็ขออภัยนะ
ครับ
ต้องเป็นผู้หญิงกระหาย เรื่องความสุขทางเนื้อหนังอย่างสุดๆถึงจะลงทุนกล้าไปทำแบบนั้น
ครับหลวงพ่อ ครับหลวงพ่อฮะ <laughs> ไอ้
อยากได้เสน่ห์แต่ประพฤติตัวเป็นเสนียดนี่เยอะมาก
โอ้โหสุดยอดอ่าฮะ
เสน่ห์ที่พุทธเจ้าว่าต้องมี
ครับ
หนึ่ง ทานชอบช่วยชอบให้
อืม
สองปิยวาจา พูดจาอ่อนหวานสาม มี สมนัตตา ทำตนเสมอต้นเสมอปลาย
ครับ
ไม่ทำลุ่มลุ่มดอนดอน ขาดขาดหายหายสุดท้าย อัตถจริยา
อืม
ทำแต่สิ่งที่เป็นคุณเป็นประโยชน์ทุกโทษไม่ทำเนี่ยเสน่ห์จะเกิดขึ้นกับชีวิต
โอ้นี่จริง
นี่พุทธเจ้าสอนมาอย่างนี้
ครับอ่าฮะ
ไอ้ที่ทำกันแบบที่เขาทำนี่
อ่าฮะ
มันเป็นเสน่ห์เดรัจฉานวิชา
ครับ
เป็นพวกวิชาของ พวกไสยศาสตร์
นั่นครับหลวงพ่อครับต้องกราบขอโทษครูบาอาจารย์ที่ผมไม่ทำนะฮะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยผมมาทำมาหลายที่ก็ไม่เห็นได้ผลแล้วหลวงพ่อ <laughs> ไม่เห็นได้ผลเพราะเขาก็เกลียดผมก็จะตายอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิม
เอามาตอน ก็เป็นหนุ่มเลยนะ
ครับหลวงพ่อ
หาพระขุนแผนก็ยังไม่ได้ผล
อืม
เขาให้ไปคำไปดึงไปเจิมอะไรโอ้ มันมีเหมือนกันนะหมอแขก
ครับ ครับหลวงพ่อ
ตอนนั้นดัง เขาเรียกว่าต้องจับอวัยวะ
โอ้โหขนาดนั้นเลย
แล้วก็เป่าเสกคาถาอะไรต่างๆ
โอ้โห
ของเขาอะ
ครับหลวงพ่อ
ให้ชายรักชายหลงหญิงรักหญิงหลงอะไรของเขาเนี่ย
อืม
มัน ไม่รู้ ก็มีคนไปทำนะ แต่เราไม่เห็นได้ผลอะไรเลย เรามองเห็นแล้วมันไม่
<laughs>
เห็นมันวิเศษไปกว่าคนอื่น
ครับหลวงพ่อฮะ
ก็อยู่อย่างนั้น
อืม
ได้บ้างผิดหวังบ้าง
ครับ
เขาทิ้งไปบ้าง
อืม
มันทิ้งเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็อยู่กันอย่างเงี้ย ตราบใดถ้ายังไม่รู้จักคำว่า พอ
อืม
มันก็แสวงหาพวกนี้ไปเรื่อย
ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับหลวงพ่อสำหรับคนที่ไปทำแล้วไปทำไอ้อะไรนะรูทองอะไรต่างๆเนี่ยนะหลวงพ่อ เขาคิดยังไง <laughs> เขาถึงได้ไปขนาดนั้น
ความไม่มีอย่างอื่นเนี่ยความคิดว่า เสน่ห์พลังเสน่ห์ที่ได้ทำพิธีเนี้ย
อืม
มันจะฝักคนมารักมาหลงมาหา ถ้าเป็นโสเภณีก็จะได้เงินได้ทอง
อืม
แต่เป็นผู้หญิงผัวจะไม่ทิ้งอะไรก็ว่าไป
ครับอืม
มันจะนึกอยู่ในทำนองนี้ ไม่นอกไปจากนี้เท่าไหร่
ครับหลวงพ่อฮะ
ไม่ได้ทำเพื่อจะไปสวรรค์วิมานหรอก ไอ้คิดว่าทำแล้วมันจะไปนิพพานนี้
<laughs> ใช่
ปิดประตูเลยคนพวกนี้
ครับอืม ผู้หญิงก็ต้องถามผมก่อนเลย เธอมีไหมมีหมายความว่ามีเงินไหม
มีเงินจะเลี้ยงดูเขาได้ไหม
<laughs> ได้ไหม